สวัสดีครับรีวิวหนึ่งเล่มนะครับผมเป็นซามูไรทันโตะเล็กนะครับ เป็นด้ามไม้มะเกลือนะครับจะออกสีเขียวๆนะครับ ปักหมุดโมเสกนะครับโมเสกใหญ่นะครับ กาดทองเหลืองนะครับ ครับ เป็นเหล็กตลับลูกปืนนะครับ มีคอด้วยนะครับ เป็นซามูไรทันโตะเล็กนะครับ ใบยาว 4.5 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 9 มิลนะครับเกือบ 1 นิ้ว สันหนา 4 มิลนะครับ ไล่เรียวปลายนะครับ ด้ามนะครับวัดจากคอทองเหลืองนะครับมาถึงตรงนี้ก็ยาว 4.5 นิ้วนะครับ มาพร้อมฝักนะครับ ทันโตะเล็กนะครับ เล่มนี้นะครับผมเป็นเหล็กแบริ่งตลับลูกปืนนะครับ ราคานะครับ 3,000 รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ